ถ้าไม่ระวังที่นั่นไม่ได้เรื่อง ภาวนาไปกี่ปีกี่เดือนก็ไม่รู้ต้นเหตุว่ามันเกิดที่ไหนต้นเหตุจริงๆเกิดที่นั่น มันคิดอยากนั้นคิดอยากนี้มันยังมีของมัน เพราะความอยากคือกิเลส กิเลสก็คือแสดงความอยากออกมา มันไม่เคยพอดีกิเลสมันไม่เคยมีความพอ มีแต่อยากเรื่องเวลาอยากมากอยากน้อย ตามหน้าของกิเลสที่มีมากมีน้อย มันแสดงอยู่โดยสม่ำเสมอถ้าเรา จะ ระงับดับกิเลสก็ต้องดับความอยากตัวนั้นต้องรู้เหตุรู้ผลของมันที่มันจะแสดงออกไป โดยเหตุผลกลไกอันใด ต้องให้รู้ ถ้าไม่รู้เราหาวันดับไม่ได้ เพราะมันคิดอยากอะไรขึ้นมา เป็นไปตามมันเป็นไปตามมันคือคล้อยตามมันคล้อยตามมันแล้วก็เลยไม่เห็นโทษของมัน ทั้งนี้แสดงตลอดเวลา นักภาวนาจึงต้องดูจุดนี้ พอดูหลายครั้งหลายหนดูติดต่อกันไปโดยลำดับมันก็รู้ เรียกว่ารู้ที่ทำความเพียร รู้งานของความเพียรนะ รู้วิธีหลบหลีกถอดถอน วิธีต่อสู้ เรื่องเหล่านี้มันก็ค่อยหมดไปหมดไป ผู้ที่จะสั่งสอนทางด้านจิตภาวนาให้ ด้วยความละเอียดละออด้วยความถูกต้องแม่นยำเวลานี้เราอยากเข้าใจว่าหาได้ง่ายนะ มีร้อยมีพันเราไม่ได้ประมาท มันก็ร้อยพันแต่ตัวคนตัวพระ มันไม่ร้อยพันด้วยความรู้ความ ฉลาด ในหลักปฏิบัติ และรู้ ตามความจริง ที่มี พอที่จะแนะนำสั่งสอนผู้อื่น ให้ได้ถูกต้องแม่นยำเพราะตนไม่ถูกต้อง ตนไม่เห็นตนไม่รู้ เราไม่ต้องแบบสุ่มเดากัน เหมือนอย่างเราเรียนมาจากคัมภีร์จำมาได้ครับเต็มทั้งหมดทั้งพระไตรปิฎกมันก็ไม่เกิดประโยชน์ อะไรติดขัดขึ้นมาเราจะยกอะไรมาเทียบมาแยกแยะ มันยากนะ มันมีแต่ความจำเฉย เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยภาคปฏิบัติ และอาศัยครูอาจารย์ที่เคยปฏิบัติแล้วเข้าใจมา ทั้งโทษทั้งคุณทุกอย่างแล้วท่านก็สอนได้โดยถูกต้อง เพราะโทษมันก็ สิ่งที่ผิดก็เป็นครัวหนึ่งได้ผ่านมาแล้วก็รู้เรื่องวิธีแก้ไข คุณ ก็ได้ผ่านมาแล้วรู้เรื่องวิธีส่งเสริม ถ้าไม่รู้ทั้งโทษทั้งคุณก็ไม่ทราบ สั่งสอนกันได้อย่างไร ให้ สนใจทางภาคปฏิบัติทางจิตใจให้มาก ยิ่งกว่าเรื่องอื่นๆใดๆนี่เรามีความหนักแน่นในทางนั้น ความถนัดใจความ สนิทใจ มีเรื่องจิตภาวนา ไม่ได้สนิทใจกับเรื่องหน้าที่การงานอะไรเป็นด้านวัตถุ ซึ่งเป็นการ ก่อความวุ่นวายทางจิตภาวนาของเรา มากกว่านั้นก็ทำลาย การก่อการสร้างจึงเป็นภัยต่อจิตภาวนา และเป็นหนามกั้นทางได้เป็นอย่างดีด้วย หาที่เล็ดลอดออกไปไม่ได้ เรา ดูสรณะของเรา พระพุทธเจ้าปรากฏว่าท่านไปสร้างอะไร เวลา เสด็จออกพิเนศกรม มีแต่ การประกอบความเพียรทางใจล้วนๆตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันตรัสรู้6 ปี ท่านสร้างอะไร มีแต่สร้างใจเท่านั้นสร้างใจสร้างธรรม สร้างสติปัญญา ขึ้นด้วยความภาคเพียรความพยายาม นี่แหละศาสดาของพวกเรา ท่านสร้างอย่างนั้น พระสงฆ์ที่เป็นสรณะ ก็เหมือนกันอีก มันจะสร้าง บุพาราม หาบุพารามของนางวิสาขา ว่า ให้พระนนท์ให้พระโมคคัลลาพระโมคคัลลาพระนนท์ไม่รู้รู้พระโมคคัลลา นี่ก็ล้วนแล้วตั้งแต่ท่านผู้สิ้นแล้วนี่พระโมคคัลลาท่านสิ้นแล้วท่าน รู้ เหตุรู้ผลรู้ความพอเหมาะพอสม ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีการมั่วสุม จนกลายเป็นเรื่องยุ่งยากยุ่งยากกับความเพียรโกับกิจการงานภายนอกโดยตลอดเวลา พระอรหันต์ท่านไม่เป็นอย่างนั้น สร้างวิหารบุพารามก็ดูว่าเป็นพระโมคคัลลา ไม่รู้เห็นอะไร นี่แต่ท่านสร้างหัวใจของท่านทั้งนั้น นั่นผิดกันมากไหม กับพระ สมัยทุกวันนี้ และพระปฏิบัติในสมัยทุกวันนี้ผิดกันมากไหม เมื่อการดำเนินผิดกันมากผลจะไม่ผิดกันได้อย่างไรเหตุแยกตัว อยู่ตลอดเวลาผลก็ต้องแยกตัวให้ผิดกันไป ถ้าเหตุกลมกลืนไปตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า พระสาวกท่านดำเนินมา ผลก็ต้องกลมกลืนกันไป อย่างแยกไม่ออกเพราะเหตุกับผลนี้เป็นสิ่งที่ คงเส้นคงวาต่อกันอยู่เสมอมาตั้งแต่ครั้งไหนๆจนกระทั่งปัจจุบันและอนาคตไม่มีสิ้นสุด เหตุกับผลจะต้องกลมกลืนกันไปโดยลำดับลำดาอย่างนั้น เพราะเป็นเช่นนั้นจึงไม่มีใกล้มีไกลไม่มีนานไม่นาน ในเรื่องของพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานหรือพระสาวกท่านดำเนินในครั้งนั้นกับครั้งนี้ จึงไม่มีเรื่องการสถานที่ เข้าไปทำลาย ถ้าลงในปฏิบัติดำเนินตามหลักที่ท่านสอน นั่นแล้ว ผลอันเป็นที่พึงพอใจจะปรากฏขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ เหมือนครั้งพุทธกาลไม่มีอะไรผิดแตกกัน กิเลสมันจะหนาขนาดไหนครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ มันก็อยู่บนหัวใจคนนี่ มากก็เหมือนกัน แก่ศีลสมาธิปัญญาเป็นต้น ก็มีอยู่เต็มหัวใจที่นี่เมื่อผิดให้มีขึ้น ถ้าไม่ผิดก็มีแต่กิเลสเต็มหัวใจ สมุทัยคือกิเลส หาทางเดินไม่ได้ไม่ว่าครั้งโน้นครั้งนี้ เราจะไปหลงสถานที่กาลเวลา มากไปกว่ามัชฌิมาปฏิปทาอันเป็นเครื่องดำเนินเพื่อความถูกต้องเหมาะสมและ บรรลุถึงจุดมุ่งหมายโดยลำดับจนกระทั่งถึงที่อัน พึงใจอย่างเต็มภูมิ คือวิมุตติธรรม ไม่นอกเหนือไปจากมัชฌิมาปฏิปทาเป็นเครื่องดำเนินนี้ไปได้เลย เรายึดอันนี้เป็นหลักเอาไว้ หากไม่ยึดจะเขวไปเขวไปนะ ในเรื่องความดื้อด้านไม่ว่ากิเลสตัวไหนมันต้องดื้อเสมอ ถ้าเราไม่ปราบปรามมันมันจะพาเราดื้อดื้อหนักเข้าหนักเข้า ทุกเวลา จนกระทั่งหาที่แทรกธรรมลงไม่ได้มีแต่กิเลสดันไว้หมดปิดกั้นไว้หมด กิเลสก็คือตัวดื้อด้าน ตัวขัดขืนกับธรรม ตัวถือธรรมเป็นข้าศึก ตัวต้านทานกับธรรมต่อสู้กับธรรมนั่นแหละจะเป็นอะไร มีอยู่ที่ไหนมีอยู่ที่หัวใจเรานี่เนี่ย ไม่อยู่ในที่อื่นใด นี่พิจารณาย้อนหลัง ไม่หลงไม่ลืมถ้าอย่างนี้เพราะมันเป็นสัจธรรม กรองไปนี่มันแน่ว ตั้งแต่ต้นเริ่มปฏิบัติจนถึงปัจจุบัน ไม่มีหลงลืมไม่มีลบเลือนเลยเพราะเป็นสัจธรรม ถ้าเป็นความจำ มันก็ลืมได้อันนี้ไม่ใช่ความจำมันความจริงปรากฏอยู่กับจิต มากน้อยทั้งฝ่ายกิเลสก็เป็นความจริง ฝ่ายมรรคคือการปฏิบัติถอดถอนกิเลสด้วย วิธีหรืออาการใดๆมันก็เป็นความจริงด้วยกัน ทั้งสี่อย่างทุกสมุทัยนิโรธมรรคเป็นความจริงด้วยกันและมีอยู่ที่ใจเรานี้ เพราะฉะนั้นจึง ไม่มีการหลงลืม ในปฏิปทาของตนที่ดำเนินมาขณะนั้นจิตเป็นยังไง มีความผาดโผนโลดเต้นอย่างไรบ้าง เมื่อรับการฝึกฝนทรมานเต็มกำลังความสามารถ เพื่อความเหมาะสมกับกิเลสประเภทดื้อด้านนั้นแล้ว ผลเป็นขึ้นมาอย่างไรบ้างมันก็รู้โดยลำดับเข้าใจโดยลำดับเป็นแถวเป็นแนวเรื่อยมา จนกระทั่งถึงขั้นกิเลสมันหมอบ มันไม่แสดง หาที่หลบซ่อน สติปัญญา ก็ต้องคุ้ยเขี่ย คุ้ยเขี่ยจะปราบให้ราบหมดไม่มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่ภายในจิตใจ ให้ก่อ ข้าศึก ต่อกันขึ้นอีกได้เลย ถึงขั้นกิเลสหมอบมันหมอบ ถึงขั้นปัญญาสติปัญญาคือธรรม ออกกวาดล้าง กวาดต้อน ออกอย่างเต็มที่เต็มฐาน ออกไม่มีเวลา ไม่มีสถานที่กาลเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องมีแต่หมุนกับ งานเพื่อ ฆ่ากิเลสหรือแก้กิเลสถอดถอนกิเลสไปโดยลำดับ อย่างนั้นงานอย่างนั้น มันจะลืมไปได้ยังไง จนไม่มีกิเลสตัวใดมันเหลืออยู่ภายในใจเลย บริสุทธิ์ เต็มที่แล้วมันก็หมด เครื่องจนกวนใจมันก็ไม่มี เวลามากวนใจ สิ่งกวนใจมันหมดไปแล้ว ด้วยอำนาจของความเพียร มีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญ เราอย่าลืม นี่แหละหลักใหญ่ เครื่องมือสำคัญที่แก้กิเลส กิเลสตัวไหนก็ไม่พ้นสติปัญญาศรัทธาความเพียรนี้ไปได้เลย ไม่ว่าปัจจุบันไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาแล้วไม่ว่าอนาคต ที่ยังไม่มาถึง มันเป็นเรื่องของ ความจริงอยู่ในตัวทั้งสิ้น ผู้ตั้งใจผู้มาศึกษาก็ให้ดูให้ดีนะ อย่ามาเด่นเด่นด้านด้าน พอให้ ผ่านวันผ่านคืนไปแล้วว่าเราได้มาอบรมศึกษากับครูกับอาจารย์สำนักนั้นนักสำนักนี้ โดยเจ้าของไม่สนใจเพื่อหาความจริงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ดีไม่ดีถ้าจิตเป็นอย่างนั้นความเป็นไปของตนเป็นอย่างนั้นแล้วนั่นก็จะมีเป็นเรื่องความโม้ ออกไปแล้วโอ้เราได้เคยอบรมครูบาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนั้นอยู่เท่านั้น ปีเท่านี้เดือนซึ่งไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไร การโม้การโอ้อวดเหล่านั้น นอกจากมาทำลายตน โดยถ่ายเดียว มุ่งอรรถมุ่งธรรมมาอยู่ ต้องดูให้ดี คิด สติปัญญาติดตามสิ่งที่ได้เห็นได้ยิน ที่เกี่ยวข้องกับหมู่กับคณะหรือครูบาอาจารย์ที่ ดำเนินอย่างไร ฟังให้ถึงใจคิดให้ถึงธรรม ชื่อว่ามา ศึกษาอบรม เพื่ออรรถเพื่อทำจะได้สาระสำคัญไปใช้เป็นประโยชน์ไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์ การปฏิบัติเป็นหลักเกณฑ์สำคัญเป็นแบบฉบับสำคัญ มีแต่เรียนความจดจำไม่เคย พบเคยเห็นครูบาอาจารย์ ท่านพาดำเนินโดยถูกทางมันก็จับต้นจนปลายไม่ได้ทั้งที่เรียนก็เรียนมา แต่วิธีทำก็เลยไม่รู้ ยกตัวอย่างเช่น ตัด เย็บสบงจีวรสังฆาติเหล่านี้เป็นต้น เราเรียนเวลาสอบเรียนนักธรรม ตัดตรงนั้นกับตรงนั้นกับตรงนี้จำไปเหมือนนกขุนทองแก้วเข้าขา เวลาไปเจอแก้วจริงๆเลยไม่รู้ว่าแก้วคืออะไร มีแต่ความจำเฉย ไม่มีภาคปฏิบัติมันก็ไม่ได้ เราก็เรียนวิธีตัดสบงจีวรสังฆาติ ในตำราแต่เราทำไม่ได้ทำไม่เป็น นี่ เรียนจำมาเฉยเวลาทำไม่เป็น ต้องอาศัยครูอาจารย์ที่เป็น ท่านปฏิบัติ อยู่แล้วเป็นกิจประจำท่านท่านตัดท่านเย็บเอง ตัดเองเย็บเองแต่ก่อนไม่มีจักรมันก็เย็บด้วยมือนั่น เห็นภาคปฏิบัติเข้าใจไปหมด เมื่อได้ทำ ด้วยมือตัวแล้วเป็นภาคปฏิบัติแล้ว แล้วก็ตัดได้เย็บได้ นั่น นี่คือภาคปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ยิ่งพาปฏิบัติเราก็ได้เห็นด้วยตาของเราเราได้ดำเนินด้วย ปฏิบัติตามท่านด้วย เราก็เข้าใจหลักการของการปฏิบัติคืออย่างนี้ ไม่สักแต่ว่าจำมาตามธุดงควัตรต่างๆว่าท่านทำอย่างนั้นทำนี่ทั้งๆที่ไม่เคยมีผู้พาดำเนินมันก็ไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละคนเรา ภาคปฏิบัติจึงเป็นของจำเป็น หลังจากปริยัติจำเรื่องราวอะไรได้แล้วภาคปฏิบัติการลงมือทำ นี่เป็นสิ่งจำเป็นขึ้นหนักขึ้นอีก พักหนึ่ง ปฏิเวทถึงจะปรากฏขึ้นมา เป็นขั้นเป็นตอนตามกำลังความสามารถของ การดำเนินของสติปัญญา รู้มาโดยลำดับ จนกระทั่งเป็นที่เข้าใจได้โดยตลอดทั่วถึง เมื่อเข้าใจได้โดยตลอดทั่วถึงแล้ว ทำทั้งปวงก็ไม่มีปัญหา ไม่สงสัยอะไรทั้งสิ้น จะไม่ได้เรียนถึงจบพระไตรปิฎก แต่ความจริงที่ทรงไว้นี้เต็มหัวใจอยู่แล้วเนี่ย ถ้ามรรคก็ใจเป็นผู้ทรงไว้แล้ว ถ้าว่าผล ใจก็เป็นผู้ทรงไว้แล้ว ผลอันสุดยอด ใจก็ได้ทรงไว้แล้ว อันวิมุตติพระนิพพานในหนังสือใจก็เป็นวิมุตติหลุดพ้นแล้วในตัวของตัวเอง รู้เห็นได้อย่างชัดเจนเจ้าของเป็นสมบัติเจ้าของเป็นเจ้าของ ของมหาสมบัติอันนี้ อยู่แล้วและสงสัยไปไหน หาความสงสัยไม่ได้ นี่คือสันทิฏฐิโก การที่สันทิฏฐิโกความเห็นเองรู้เองจะเกิดต้องอาศัยภาคปฏิบัติ ภาคปริยัติเรียนวิธีการมาแล้วอาศัยการปฏิบัติ ยิ่งอาศัยครูบาอาจารย์พาดำเนินด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นความสะดวกสบาย นั่นก็เป็นปฏิเวทะตามขั้นตามภูมิโดยลำดับจนเป็นปฏิเวทะโดยสมบูรณ์คือการรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งหลาย นี่ความสงสัยใน สิ่งใดๆขึ้นชื่อว่าสมมุติในโลกนี้มันก็ไม่มีที่ให้สงสัย บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พรหมโลกมันก็หมดสงสัยจนกระทั่งพระนิพพานถึงนอกสมมติก็หมดสงสัย นั่น ผลของการปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรเข้ามากวนใจแล้วคนเราจะอะไรเป็นทุกข์ ที่ทุกข์ทางใจ ก็มีสิ่งรบกวนทุกข์ทางกายก็มีสิ่งรบกวนเช่นร้อนมากไปหนาวมากไป หิวกระหายมากไปมีความรบกวนสิ่งรบกวน มันก็เป็นทุกข์จิตใจก็มีอารมณ์เป็นทุกข์ เข้ามารบกวนใจบีบคั้นบังคับใจ ใจก็หาความสุขความสบายไม่ได้ นะ นอกพิจารณา เมื่อ ใจหมดข้าศึกแล้ว อะไรจะสงบเงียบยิ่งกว่าใจ สันตินัตถิสันติปรังสุขขัง ความสงบใดที่จะเสมอใจที่ สงบตัวด้วยกิเลสไม่มีเหลือเลยไม่มีแล้วในโลกนี้ นี่คือ สันติ แห่งพระนิพพานนี่สันติของผู้บริสุทธิ์เป็นอย่างนี้ สันติความของสมาธิเป็นขั้นๆขึ้นมา แต่ สันติคือสันติสมาธิเป็นความสงบจากกิเลสเป็นอุปธิวิเวก กายวิเวกจิตวิเวกจิตวิเวกเป็นขั้นๆลงไปนะ พออุปธิวิเวกแล้วสงัดจากกิเลส ไม่มีกิเลสตัวใดมาเลย พูดได้ตลอดถึงนิพพานก็ได้อุปธิวิเวกนี่ ส่วนจิตวิเวกนี้มันเป็นขั้นๆตอนไปตามกำลังของจิต ที่บำเพ็ญได้ ให้พากัน มี ความสนใจ ต่อ สันติธรรม ซึ่งจะปรากฏขึ้นภายในตน ผู้ กำลังสาะแสวงหาด้วยความภาคเพียรโดยวิธีการต่างๆเต็มสติกำลังความสามารถ ธรรมเหล่านี้จะไม่ปรากฏที่ไหน จะปรากฏขึ้นที่เหตุ คือการกระทำของเรานั่นแหละ ปวดปัสสาวะแล้วท่านพยายามอธิบายให้หมู่เพื่อนฟังปวดปัสสาวะ